Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพากัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบห้า วันที่ หนึ่งร้อยสอง คำเชิญของคุณ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน ในพระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบสี่ ข้อ สิบสาม ถึง ยี่สิบหก เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สิบหก ข้อ ยี่สิบเอ็ด ถึงบทที่ สิบแปด ข้อ ยี่สิบสอง ลูกาบทที่ สิบสี่ ข้อ สิบห้า ถึง สามสิบห้า ในวันหนึ่ง ผมได้รับข้อความว่า สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สอง แห่งสหราชอาณาจักร ทรงเชิญผมไปรับประทานอาหารกลางวัน ตอนแรกผมคิดว่าเป็นเพียงการล้อเล่นจากใครบางคน แต่ไม่ใช่เลย นี่เป็นเรื่องจริง ผมขี่จักรยานไปถึงพระราชวังเบกกิงแฮม มีตำรวจที่ยิ้มแย้มช่วยดูแลจักรยานให้ผม ผมได้นั่งข้างๆพระราชินี ขณะรับประทานอาหารกลางวันอันแสนวิเศษ หลังจากนั้นพระองค์ทรงหันมาสนทนากับผม ขณะที่อาหารถูกเสิร์ฟ แม้อาหารจะดูน่าอร่อยมาก แต่ผมก็ไม่อยากพูดคุยขณะที่ปากเต็มไปด้วยอาหาร และไม่อยากเสียมารยาทด้วยการตักอาหารเข้าปาก ขณะที่พระราชินีกำลังตรัสกับผม จนในที่สุด พระองค์ตรัสถามผมว่า ไม่ชอบอาหารหรือ ผมรีบตอบว่า ไม่ใช่เลยพระเจ้าข้า ข้าพระองค์ชอบมาก พร้อมกับเริ่มทานอย่างรวดเร็ว ความจริงแล้ว สาเหตุที่ผมไม่ได้ทาน ก็เพราะยังรู้สึกตื่นเต้น กับเกียรติอันสูงส่ง ที่ได้รับเชิญมารับประทานอาหารกลางวันกับพระราชินี พระเยซูทรงเปรียบแผ่นดินของพระเจ้าเหมือนงานเลี้ยงใหญ่กับกษัตริย์ เป็นงานที่เราทุกคนได้รับเชิญ นับเป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่ กว่าการที่ได้ทานอาหารกับพระราชินีเสียอีก แต่น่าประหลาดใจ ที่คนมากมายกลับปฏิเสธคำเชิญนี้ ในสดุดีบทที่ สี่สิบสี่ ดาวิดกล่าวถึงพระเจ้าในฐานะกษัตริย์ โดยอธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของข้าพระองค์ เมื่อเราติดตามกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ บางครั้งเราอาจเผชิญกับการเยาะเย้ย การดูหมิ่น และความยากลำบาก ไม่ใช่เพราะเราทำผิด แต่เพราะเรากำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง ดังที่ดาวิดเขียนไว้ว่า ทั้งสิ้นนี้เกิดกับข้าพระองค์ทั้งหลาย แม้ข้าพระองค์ไม่ได้ลืมพระองค์ หรือไม่สัตย์ซื่อต่อพันธสัญญาของพระองค์ เปาโลเองก็ได้อ้างถึงสดุดีบทนี้ในโรมบทที่แปด เมื่อท่านถามผู้อ่านว่า แล้วใครจะให้เราขาดจากความรักของพระคริสต์ได้ และให้คำตอบว่า แม้เราจะเผชิญความตายตลอดวัน และถูกนับเป็นเหมือนแกะสำหรับการฆ่า แต่ในสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ เรามีชัยเหลือล้น โดยพระองค์ผู้ทรงรักเรา กษัตริย์ของเราทรงสัตย์ซื่อเสมอ พระองค์ทรงตอบคำอธิษฐาน และความรักของพระองค์ไม่เคยล้มเหลว ในพระธรรมลูกาบทที่สิบสี่ พระเยซูตรัสว่า แผ่นดินของพระเจ้าเป็นเหมือนงานเลี้ยงใหญ่ ผู้ที่จะรับประทานอาหารในแผ่นดินของพระเจ้าก็เป็นสุข พระเยซูทรงเป็นเจ้าภาพของงานเลี้ยงนี้ ทรงเชิญเราให้สัมผัสการต้อนรับอันอบอุ่น และความรักของพระเจ้าที่งานเลี้ยงนี้ อาหารที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ดับความหิวในจิตวิญญาณของเรา เติมเต็มความว่างเปล่า ตอบสนองความต้องการ ความหมายและจุดประสงค์ของชีวิต การให้อภัยและชีวิตหลังความตาย แต่น่าเศร้าที่คนมากมายกลับไม่เห็นว่านี่เป็นงานเลี้ยงอันรื่นเริง แต่กลับมองว่าเป็นเรื่องน่าเบื่อ พวกเขาหาข้ออ้างต่างๆที่จะไม่มางานเลี้ยงนี้ คนหนึ่งอ้างว่าต้องไปดูนาที่เพิ่งซื้อมา อีกคนหนึ่งอ้างว่าต้องไปลองวัวห้าคู่ที่เพิ่งซื้อมา และอีกคนอ้างว่าเพิ่งแต่งงาน ทุกข้ออ้างล้วนฟังดูไม่สมเหตุสมผล พระเยซูจึงตรัสว่า บรรดาคนที่ได้รับเชิญ จะไม่ได้ลิ้มรสอาหารในงานเลี้ยงของเราเลย นอกจากนี้พระเยซูยังตรัสถึงราคาที่ต้องจ่ายในการเป็นสาวกว่า ถ้าใครมาหาเราและไม่ชังบิดามารดา บุตรภรรยา พี่น้องชายหญิง แม้แต่ชีวิตของตนเอง คนนั้นจะเป็นสาวกของเราไม่ได้ คำว่าชัง ในที่นี้หมายถึง การรักน้อยกว่า คือพระเยซูต้องเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา สูงกว่าแม้กระทั่งครอบครัวและชีวิตของเราเอง พระองค์ยังตรัสว่า ผู้ที่ไม่แบกกางเขนของตนตามเรามา จะเป็นสาวกของเราไม่ได้ ราคาที่เราต้องจ่ายนั้น คุ้มค่ากับสิ่งที่เราจะได้รับ คือการได้ร่วมในงานเลี้ยงที่ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้เทียบได้ ไม่มีราคาใดสูงไปสำหรับพระพรที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้เรา และกางเขนเล็กๆที่เราแบกก็เทียบไม่ได้เลยกับกางเขนที่พระเยซูแบกเพื่อเรา และในขณะเดียวกัน พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติก็เตือนเราให้นมัสการพระเจ้าองค์เดียว และหลีกเลี่ยงหมอดู โหราศาสตร์ และการทำนายต่างๆ เพราะไม่มีความจำเป็นที่จะนมัสการดวงดาว เมื่อเราสามารถนมัสการผู้ที่สร้างดวงดาวเหล่านั้น เมื่อชาวอิสราเอลต้องการกษัตริย์ปกครองเขา พระเจ้าทรงเตือนว่า กษัตริย์ที่มาจากมนุษย์จะไม่สมบูรณ์แบบ และจะเผชิญกับการทดลองมากมาย แต่พระเยซูทรงเป็นทั้งกษัตริย์และผู้เผยพระวจนะที่สมบูรณ์แบบ ทรงทำให้คำพยากรณ์ทั้งสิ้นสำเร็จ ช่างเป็นเอกสิทธิ์อย่างยิ่งที่เราอยู่ในยุคที่แผ่นดินของพระเจ้าได้เริ่มต้นแล้วในพระเยซู ขอให้เราตอบคำรับเชิญของพระองค์สู่งานเลี้ยงแห่งอาณาจักรนิรันดร์ ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญดูว่า มีคำเชิญจากพระเจ้าในชีวิตของคุณ ที่คุณกำลังลังเล หรือหาข้ออ้างที่จะไม่ตอบรับหรือไม่ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเยซูที่รัก เราสรรเสริญพระองค์ ผู้ทรงเป็นกษัตริย์ และพระเจ้าของเรา เราขอบพระคุณสำหรับคำเชิญให้ร่วมงานเลี้ยงในแผ่นดินของพระองค์ วันนี้เราขอมอบทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ และขอทรงใช้เราเพื่อนำผู้คนมากมายมาร่วมเฉลิมฉลองในงานเลี้ยงของพระองค์ด้วย เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน หากท่านต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ และ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยให้ทุกท่านได้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ